มะเร็งยังคงเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้คนไทยเสียชีวิตเป็นอันดับต้นๆอยู่นะคะ แล้วในบรรดามะเร็งทั้งหมดคนไทยเป็นมะเร็งลำไส้แล้วก็มะเร็งตับเยอะที่สุด สาเหตุหลักๆที่ทำให้เราเป็นมะเร็งทั้งสองส่วนนี้เลยก็คือพฤติกรรมการกินของเรานี่แหละค่ะ ไม่ว่าจะกินของทอด กินของมันเกินไป หรือแม้แต่เมนูปิ้งย่างที่เป็นของโปรดของใครหลายๆคนนะคะ รวมทั้งแอลกอฮอล์ด้วย สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้เกิดภาวะโรคมะเร็งตับ แล้วก็มะเร็งลำไส้เรามารู้จักตับของเรากันดีกว่าค่ะ ตับเป็นอวัยวะที่สำคัญในร่างกายเรานะคะ เขาทำหน้าที่ทั้งสังเคราะห์วิตามินต่างๆ ช่วยลดคอเลสเตอรอลที่ไม่จำเป็น รวมทั้งกระตุ้นการสร้างน้ำดีที่ใช้ในการย่อยไขมัน และตับเขายังทำหน้าที่สำคัญมากๆอย่างหนึ่งก็คือการกำจัดของเสียออกจากร่างกายเรา เวลาที่เรารับประทานอะไรเข้าไป อะไรที่มีประโยชน์ตับก็จะเอาไปใช้ ส่วนอะไรที่ไม่มีประโยชน์เขาก็จะทำหน้าที่เหมือนโรงงานกำจัดขยะกำจัดของเสียออกจากร่างกายเรา ทีนี้เราจะดูแลสุขภาพตับของเราให้ดีได้ยังไง วันนี้เก๋มีผลิตภัณฑ์ที่จะมาแนะนำเพื่อช่วยดูแลสุขภาพตับของเราและกำจัดของเสียในตับของเราให้ได้ดียิ่งขึ้น นั่นก็คือ Phytovy liv ค่ะ Phytovy liv เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ช่วยดีท็อกทั้งลำไส้แล้วก็ตับของเรา โดยเขาจะกระตุ้นการทำงานให้ตับของเราเนี่ยถึงสามส่วนที่สำคัญเลยก็คือส่วนแรกเขาจะทำให้สารพิษ ซึ่งอยู่ในรูปของไขมันเนี่ยสามารถแตกตัวออกมาเพื่อที่จะละลายในน้ำได้ส่วนที่สองเขาจะทำให้สารพิษเนี่ยสามารถละลายน้ำได้พร้อมที่จะถูกกำจัดออกในรูปแบบของอุจจาระแล้วก็ปัสสาวะนะคะ ส่วนส่วนที่สามเขาก็จะทำหน้าที่ในการกำจัดของเสียออกจากร่างกายเรา สารประกอบที่สำคัญใน Phytovy liv สำหรับการทำงานในเฟสที่หนึ่งก็คือกลูตาไทโอน เขาจะทำหน้าที่ในการกำจัดสารพิษที่อยู่ในรูปของไขมันเนี่ยให้แตกตัวออกได้ นอกจากจะช่วยกำจัดสารพิษแล้วก็ยังช่วยในเรื่องของการล้างตับและเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของตับให้กำจัดสารพิษต่างๆได้ดียิ่งขึ้น พร้อมทั้งดูแลผิวพรรณของเราด้วย ทีนี้ในเฟสที่สองก็จะเป็นบรอกโคลี sprout เป็นสารสกัดจากบรอกโคลีซึ่งเราเลือกใช้บรอกโคลีที่มีอายุเพียงแค่ หก วัน เพราะมันจะให้คุณค่าของสารอาหารที่มากยิ่งขึ้นนั่นก็คือสารซัลโฟลาเฟน ซึ่งเขาจะช่วยลดการอักเสบและช่วยกำจัดสารพิษได้ดียิ่งขึ้น และมาถึงเฟสที่สาม ก็คือการกระตุ้นกำจัดสารพิษต่างๆออกจากร่างกายเรานะคะ สารอาหารที่จะช่วยดูแลในส่วนนี้ตัวแรกก็คืออาร์ติโชกเขาจะกระตุ้นในการสร้างน้ำดีและทำให้ของเสียสามารถถูกกำจัดไปกับน้ำดีของเราได้ แล้วก็ลดการอักเสบ แล้วก็เพิ่มการทำงานของตับของเรา ตัวที่สองก็คือแดนดีไลออน ตัวเขาจะช่วยลดการอักเสบต่างๆ และช่วยกำจัดสารพิษต่างๆ ให้ได้ดียิ่งขึ้น ตัวที่สามก็คืออัลฟาฟา อัลฟาฟาจะช่วยกำจัดสารพิษในตับ และเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของตับ ให้สามารถกำจัดสารพิษในตับ แล้วก็ลำไส้ได้ดียิ่งขึ้น และนอกจากนั้นใน Phytovy liv ยังมีไคโตซาน ซึ่งเป็นไคโตซานจากพืชจากเห็ดอิโนชิตาเกะ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีจากประเทศเบลเยียม เขาจะสามารถดูดซับไขมันจากอาหารที่เรากินเข้าไป แล้วก็ให้เราขับถ่ายออกมา เพราะฉะนั้นก็จะลดการสะสมของไขมันที่เพิ่มขึ้น และยังช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด นอกจากนั้นใน Phytovy liv ยังมีฟรุกโตโอริโอแซคคาไรด์ซึ่งถือว่าเป็นพรีไบโอติกจะช่วยทำให้ระบบขับถ่ายดีขึ้น แล้วก็ช่วยดูดซับน้ำตาลและคอเลสเตอรอลในกระแสเลือด และใน Phytovy liv ก็ยังประกอบด้วยผงสกัดจากผลไม้หลากหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นผงจากสับปะรด ผงจากบลูเบอรี่ ผงจากสตรอเบอรี่ จะช่วยให้ระบบขับถ่ายของเราเนี่ยทำงานได้ดีขึ้น และ Phytovy liv ของเราที่เด่นมาก ๆ เลยก็คือนวัตกรรมเราได้รางวัล Grand Prize จากประเทศเกาหลีนะคะ ซึ่งเป็นการผสมผสานกันระหว่างสมุนไพร รวมเข้ากับนวัตกรรม เอฟ ไอ อาร์ ทำให้เราได้โปรไบโอติกหลากหลายชนิด เพื่อเสริมสร้างจุลินทรีย์ที่ดีให้กับลำไส้ของเรา ช่วยเสริมสมดุลให้กับลำไส้ของเรา และช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้ลำไส้เราแข็งแรง คนที่มีภาวะที่จะต้องดูแลตับเป็นพิเศษ ไม่ว่าจะเป็นคนที่มีโรคประจำตัวต้องทานยาเรื้อรังนะคะ หรือคนที่มีภาวะของน้ำตาลในเลือดสูง ไขมันในเลือดสูง หรือคนที่มีภาวะของการทำงานของตับไม่ดี ก็สามารถใช้ Phytovy liv เป็นตัวช่วยได้ และกลุ่มคนที่เป็นนักดื่ม ทานแอลกอฮอล์ของเสียเหล่านี้ก็จะถูกสะสมอยู่ในตับ Phytovy liv ก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวช่วยที่จะขจัดสารพิษจากแอลกอฮอล์ส่วนเกินที่อยู่ภายในตับของคุณให้หมดไป ฟื้นฟูสุขภาพลำไส้ของคุณให้คุณมีสมดุลลำไส้ที่ดี เพื่อช่วยในเรื่องของทั้งระบบการย่อยที่ดี ระบบขับถ่ายที่ดี พร้อมทั้งเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายคุณ ถ้าคุณอยากมีสุขภาพที่แข็งแรง และอยากมีสุขภาพตับที่ดี ให้เขาสามารถทำหน้าที่กำจัดสารพิษต่างๆ ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ Phytovy liv จึงเป็นอีกหนึ่งตัวช่วยที่อยากนำเสนอค่ะ วิธีทานค่ะ หนึ่ง ซองต่อน้ำ หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ใช้วิธีการ shake จะทานได้อร่อยยิ่งขึ้น สามารถทานได้กับน้ำอุณหภูมิปกติ หรือจะน้ำเย็นก็ได้ แนะนำผสมแล้วให้ดื่มให้หมดภายในทันที เขาจะใช้เวลาการทำงานภายใน แปด ชั่วโมง และตื่นเช้าคุณจะพบกับความมหัศจรรย์ของ Phytovy liv ค่ะ ขอบคุณค่ะ